สวัสดีครับ
ครับ ใส่ปลาไหลครับไม่ใส่ปลาไหล
มื้อนี้
บรรยากาศน้องสายเพิ่นเบิ่ง ที่ได้เหียก่อนครับ
<laughs> มื้อนี้เราก็สิมา ทำการใส่ปลาไหลนะครับ
เนี่ยตับไก่
ใส่ยังไงยังไงได้เนี่ย
ตับไก่ครับตับไก่
อ๋อ วิธีการซอย
ยำมันสดๆได้อยู่วันนี้จังซี่
<laughs>
รอติดตามครับรอติดตาม
โอ้ ตอนใหญ่ได้
นี่วะพอดีแล้ว
พอดีแล้วจำนี้เนาะ เอามาติดตามกันนะครับมื้อนี้สิมันประมาณ
กัดอยู่บ่ กัดอยู่บ่
โอ้ยน้องก็ย่างหกเนาะ
หกหกหก
ผู้เข้า ผู้ตัวเท่าที่เป็นตีแพ้
มาเบิ่งวิธีการใส่กันบาดนี้ มันต้องแหวกหญ้าออกคักๆบ่
ครับผม
โอ้ หกขนาดเป็นตามีอยู่ดอกปลาไหลน้องนี่
รอติดตาม
น้ำมันลดความ
เม็ดจากลางนี่
กินมังสิบนี่ก็พอแล้ว
<laughs>
นี่คือมัน
ไปไว้ไว้ให้ตากิน แต่ตัวใหญ่กับตา เอาละ
สิมันใส่ข้าวเดียวกับมัน
เออ เอามาติดตามกันเบิ่งครับบาดนี้ ครั้งแรกผ่านไป บรรยากาศครับสระ จักสระผู้ใดดอกว่าลอยใส่ของเพิ่น <laughs> โอ้หกปานนี่มันจะมีอยู่นะ
นี่แหละ
เรื่องเสื้อเปล่ามาก
บ่อยมาแต่เหิงนี่บ่อย มาแต่เหิง
มาจะโดนแล้วผมเศร้าเนี่ย มิ่นโทรหา เดี๋ยวใกล้เขาปั๊ม ปั๊มไก่ อ๋อไอ้แต้ม ตำรวจลงบ้าน
อืม
เดี๋ยวพลเมือง
อืม
ปั๊มไม่ได้หรอ
สามหลังผ่านไป
เฮ้ยหกขนาดครับ อ๋อ ยุ่งมักอยู่หกนี่แหล้วเนาะ เบิ่งครับ ต้องแหวกหญ้าออก มาคักๆ เปลี่ยนบทว่ะ
ต้องหุ่นเนาะ
เออ
หลอดเขาเนี่ย กินหลอดเออ
ฮะ ยกเบิ่งกันนะ นี่แต่บักหอย
พักนี้เนี่ยฟัง
มันหกเนาะ
มาลุ้นกันเบิ่งครับผม
มีไผเก็บนมเดือแก่หน่อยเนาะ
ผักนั่นก็ผักนอก
เออผักนอก ลายผัก
เราไปใส่กินดีครับเป็น
เออ ขากลับ
ใส่ดูเท่าไหร่แล้วนะ ตรงนี้ว่าเราถึงใจที่เราคิด
ฟังนี่ดิมันเปลี่ยนเบิดบ่
เดี๋ยวของใส่ครับพี่
เบิดเลยดิ
ละ จะมาติดตามกันครับ
อันนี้อะดิ <laughs>
อันอ้วนเนี่ยเขามันกี่
เอา
โอ้ได้
ถ้าเขาชี้เจ้าไปที่ไหนเลย
ระวังรอ กันยำปลาไหลครับ
เออ ก็
<laughs> เอามาเบิ่งข้างนี้ก่อนบาดนี่
ก็หมายความว่าตัวนี้ได้เลย ยำปลาไหลอ่ะ
มาใส่ปลาไหลอะเด็ด
อืม
<laughs> มาพอต้มไก่พอดีแล้ว
ครับว่าบัตรนี้
ผักบัว
คักกว่าเก่าบาดนี่
เบอร์อะไร
เดี๋ยว แป๊บนึง
<laughs> ขนาดนั้นมันยามยังมันขนาดนี้เด้อเด้อ
อืม
เฮ้ยต้มไก่เฮา ไก่บ้านแท้ๆเด้อนี่
ไปตีพ่อมเลย
ไก่ ไก่ตีบ่โอ้ย
อืม
ไก่บ่ได้ตีมันคือหยาบแม่นแถว
โอ้ย
โอ้ยชอบกินเหมือนแต่แอดเลยว่ากินหัว
กระดูกกระดูกแข็งแข็งอ่ะ
<laughs> แต่ที่ก็ชอบกินหัวย่าง
โอ้ย ต้มไก่ต้มปลาบ่มีหัวมันซ้ำบ่บ่ได้กินได้เจ้าของ
เดี๋ยวหาเบอร์โทรมีหลายอันอยู่
หัวมันบ่แซ่บไง
อืม
ไก่น่ะบ่
อืม
โอ้ไก่นี่บ่
พวกคนขาวเอาหัวมันทิ่มกูมาสิอยากนำ
บางคนก็ชอบกินลิ้นเป็ดเนาะ
โอ้ย
บ่เห็นหัวมันบ่กินบ่แซ่บตัว
ว่า
แต่แอดเดี๋ยวไปยำปะ
พวกอยู่บ้านนั่น เฮ็ดขุดดาวนั่นแหละเอาหัวมันทิ่ม
ปลาเสร็จแล้วปลาไปยำปลา
โอ้
จะได้กินข้าว
ทีเด็ดหัวมันว่าซั่น <laughs>
โหดีจะไม่หันดีด้วย
ดีมันอย่าเห็นมันแตกเลยหำ
เออเออดีดีดีอย่าทำแตกลุงจะกิน ใส่ไปเลยเหรอ
เออตัวไหนวะเห็นเบอร์มันอยู่เมื่อกี้
ผมไปนะไม่กินนะ
เอาว่างมันหั่นละ
เดี๋ยวเขา ใส่ปากนิดเดียว
เบิ่งมือซอยเฮาบาดนี้
ศูนย์เก้าเจ็ด
อ้าวเก็บโทรศัพท์ใส่กระเป๋า
ต้องโทรถามมันก่อนตัว
เดี๋ยวนะ
ว่างๆมัน สายยางมันก่อนมันก่อน
อ่ะศูนย์เก้าเจ็ด
สามหนึ่งเจ็ด
สามหนึ่งเจ็ด
สี่หกเจ็ดหนึ่ง
สี่อะไรนะ
หก
หก
เจ็ดหนึ่ง
หกเจ็ดหนึ่ง
รู้เลย
สี่ อ่าครบสิบตัว
มันจะมาส่งได้เปล่าตอนเนี้ย
มาได้ก็ส่งไปเลยส่งมาเลย
นี่คือบ่ใส่กะละมังรถบ่อย
อืม นี่กระมังมา
อืม
มันใส่ตรงนี้
ป่วยกระบัง
เตรียมเราบ่น้ำมันมันต้ม
กินแล้ว
บ้า ถ้าว่า
ขาดสม
อ่าแค่นี้พอแล้วเบอร์อยู่ในตัวแล้ว
เดี๋ยวก็โทรมาหาฉัน
มาหาปลาไหลบัดฟอดลาบไก่บาดนี่ <laughs> หมานคักบาดนี่
เออปันยัง
เครื่องอยู่ข้างในอะเทพวดพวดก็คนแล้ว
เอาไหมไง จะเอาแม่นั่น
ตัวเราเนี่ย
เอาดีเอาดี
เด้ตาดียัง
เลือดมันนี่ได้ทีเด็ด
ดีอยู่ก้อนเนี่ยเออตาจะกินดี มีดเอาออก
กูได้ไปแล้วบักไฟวิ่งไงเขาตกไง
ช้อนเอาออก
บอกว่าเขาตีก็ได้ตีสามสี่พันก็ตีกัน
ให้ตาไปคน
ห้าพันก็ตีได้ตัวนี้
ห้าพันก็ตี
ก็ได้เรียนที่
ว้า
เจ้าประกันตัวเขาวะ
นี่ปลาบุญ
ได้แค่นี้เหรอ
เออ
ได้แค่นี้น้อยกว่าตับ
มันเป็นอันนี้เป็นบ้านเป็นมองมองตาย่ามไปไหม
พอทุกที ได้วัดเฉลยมาเนาะเงินบ่พอใจใจก็มาต้มบอกเนาะ
ใกล้จะมันจะขายไก่มาต้มอยู่
เพราะว่ามอง
มีมือเดียวก็กู
มองเงิน
มันเลี้ยวก่อน
มองเงิน มองท่าจามมันมีด่านโควิดบ่ตอนนั้นล่ะ มันที่แยกนะ เพราะว่าอันนั้นแม่นว่าบ่มี เขามีให้ผมผ่านอยู่เนาะเขาป่าไปทางลัดเนาะ บ่ได้ไปทางเงินเขาหนองไงเนาะ เพราะมือใดนั่นแหละ เดี๋ยวกูโทรไปนัด
ไปขอกากันไหม
ฮะ
ขอกากัน
เออเออ
สองอาทิตย์พอดีตัว สองอาทิตย์ สองอาทิตย์พอดี
ยังไม่ทันได้เลี้ยงอยู่
สองอาทิตย์พอดี
ขายของมันเหมือนเจ้านี่
ต้มไก่แม่เป็นตาแซ่บใช่ไหม
พักกระดาษ
อืม
เมื่อบอยไปเลี้ยงนี่
เอาผ้ามาบอสเช็ดโต๊ะนะยาย
บ่เลี้ยงไก่บ่ตี เลี้ยงเก่งกด
โอ้น้ำต้มใส่น้ำบ่ใหญ่
ให้มันมันแห้งโพดเลย
ต้มตัวกูเจาะมันวะ
อืม โอ้สูตรโบราณเพิ่นเด้นี่
สูตรอุบลสูตรอุบล
สูตรอุบลบ่
เออ
ลาบอุบลลาบอุบล
เนี่ยยิงใหญ่สองอาทิตย์พุ่นน่ะ เว้ยข้องนี้บ่ได้ใส่บ่ มีได้อีกสองอาทิตย์
กินอิ่มเนาะกินกิน กินกินหูบ่หูมันสิแซ่บบ่ มา
มองนั้น
ต้องกินน้ำกันได้ไหมพ่อพ่อล่ะ
เดี๋ยวช้อนให้
แล้วนัด เอามาหามเอามาเอามาลูกเอามา
เอาเอา
กินน้ำกันเลย จะบอกแบบนั้น
เฮ้ย ต้มไก่แม่เป็นตาแซ่บขนาดเนาะ
อืม
ลาบไก่กับผักกระเดาเลยนี่
ไล่สดไล่สด
สะเดาต้นเราเอง เก็บไว้ตั้งแต่สิบวันที่แล้ว เก็บไว้แล้วใส่ถุง ตอนนี้ยังมีไหมพี่
เทอึมด้วยนะไปมัก
อืม
เทอึมบ่รด
อืม
กินน้ำแกง
ช่องมันน้อย
น้ำหน่อยนะ
อืม
มามา
เอาครับ
กินลูกกิน นัก
จับจับ
เออเอาแบบนี้เลย
พอแล้วพอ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 
<laughs> มันฮ้อนติ
กินเลย
กินลูกกินว่าเอาไปมา ว่าอย่างนั้นบ่เอาอีเพื่อนใส่ยา
เงิน
เอาเอา
เราสิ
กินลูกกินมามา
ไม่ต้องห่วงฉันฉัน บอยถ้วยน้อยนะ ถ้วยน้อยลอง ต้องเติมน้ำอีกนะพี่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว มาบอกหน้าไปใส่
ซ้อนกันได้ไหม หนี
ว่างว่างกินเขากันทำ
ก็นิ่มแล้วเนาะ มันแช่น้ำร้อนอ่ะ
มามา
ชิมลาบไก่ตาบกันนะ
กินลูกกิน อย่าว่าแน่นอนนั่นเลย
ช้อนก็มี
มาเห็นก็ต้องกินกินก็ต้องกิน มามา
ครับ
โคตรเผ็ดเลย
อืม
เอาเลยผมกินของมากมึง
อืม
กินแล้วก็กินเล่น
เพราะว่ากินเล่นยังไงถูกมาก
อืม
กินกิน
ไปซื้อที่มาซื้อของซื้อผักนะนึกว่าหนึ่งกินแล้วก็มา ที่มันเดือดอยู่กินกี่หัวเนี่ย
ดูรอมือ
ไก่เชื่อนะจ๊ะไม่ได้ไก่ตายเอง
ตอนเอามาจากอันยายสอน
นั่นน่ะเยอะแยะ
อืม
ยายไม่กินกับเขา
นู่นตรงนั้นก็มี ฉันจะไม่กินไก่พวกนี้
ยายไม่กินแล้ว
จะแอดที กินแต่ไม่ชอบ
อืมเอาไปทางหัวหน้าหัวน้ำนั่งลงหามนั่งลง
เอาเอาครับ
ว่า
พริกก็มีพริกสวนตัวเองไปเด็ดเอา
พริกกระปุกเองว่ะ
พริกนกปลูก
มาแล้วทำไม
เอาผมกินแล้วไง
รู้จักว่านกปลูก
ข่อยบ่ทันกินคนดึกโดดแล้วข่อย ผมกินของมากวันหนึ่งนี่ใส่มากบักหลายเลย
นี่จะหกก็ต้องกินข้าวเหนียว
กินไม่ได้มากินได้ถึงแห้งเลย
นก ปลูก
ว่านอนเบิดมือเลย
เอาที่ร่องสูนบ้างเรา
นิ่มป่ะพี่ข้าวนิ่มเนาะ ใช้ใช้น้ำร้อน ใช้น้ำร้อนลวกเอา
อืม
แช่สิบห้านาทีช่างมันแล้วก็
แม่มันก็ทำแบบนั้นแหละ
มันเอาไวไง
เออ
ก็เขาไม่ได้สั่งเราแช่ใช่ไหม
ผักกระเดากินเนี่ยผักกระเดา
ล้างล้างแล้วก็ต้มน้ำร้อนแช่แป๊บเดียว
แช่แล้วก็สักพักหนึ่งมันก็ขึ้นแล้ว
อืม
ก็หลายรับไก่ก็หลายมา
เอาหมวกยาว
แล้วแต่
เอาละ
ใส่ใส่
อืม
มันก็จักมัน ว่างมันบ่งามมันบ่เบิดดอก
พี่บีหายไปไหนแล้วล่ะ
คักบ่บ่อย
ดีเลยอยู่ในท้องอยู่แล้ว
ขนาด
ฝีมือตาติ
บอยกินสร้างกับบ่แย่กินเสียกับบ่ยังมัน
<laughs>
ได้แต่พาไปตีไก่กินข้าวจานหน่อยๆมันอยู่ท้องมันต้อง
ออกที่ผู้ทาง
ก็ยังมักที่เขาม่อมเราอยากตาย
เมื่อเช้าอุ่นแล้วนะ
มีหยังล่ะยายน่ะ
กินนมกินนม
อืม
ข้าวเหนียวแดง ข้าวแดงข้าวแดง
จะแบบเสียกว่าที่ท้อง
ของตะหมักยังไม่ได้อุ่นนะ อันนี้อุ่นใหม่อีกรอบนึงช้อนนุ่น นึกจะรีบกลับเลยเอาใส่ถุงให้
เอาลูกโดดใส่น้ำไว้
กินใส่ลูกโดดดิเขาอัดคลิปเลย
เออ <laughs>
เผ็ดเผ็ด
บอยมันจะออกยูทูบได้บ่อย ตกไกลละบาด
กินกัด
แซ่บบ่แซ่บเบิ่งกี่โบบ่ยังมักรถครับ
แซ่บไม่แซ่บดูที่ตะหมักเหรอ
เออ
ไปหน่อยมึงแรน
น้ำกดเลยนั่นบ่แม่น
แรนไปตัวเดียวเลย
โอ้โห แต่พ่อเพิ่นเก่งแห้งครับตาเพิ่นกินข้าวดี
ดูนะปลาต้องทำขนมกินเหรอ
ย่ายยังรู้ไรย่ายนะ
อะไร
ยังรู้ไร
ไปไปไปมึง
มันลูกกูได้ตาไปกูไม่ขน
นะ
มันก็เป็นจังซั่น
อะไร
เอาคลิปนี้ไว้สมีนะครับเดี๋ยวจะไปยามปลาไหลระบาดนี่ <laughs> กินต้มไก่จนอิ่มแล้วล่ะ
<laughs>